สวัสดีครับผมพรณัฐสิทธิ์นะครับก็วันนี้มาคุยกันนะครับถึงเรื่องอุตสาหกรรมไหนนะครับที่จะย้ายเข้ามาในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการขยายการลงทุนในปีนี้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่ผมอยากให้คนที่ทำธุรกิจนะครับหรือแม้กระทั่ง คนที่เป็นพนักงานประจำเนี่ยจะได้รู้นะครับว่า ตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสอะไรที่กำลังจะเข้ามานะแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะเข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมนั้นเนี่ยจะได้เตรียมตัวเอาไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยข่าวนี้นะครับผมได้มาจากเว็บไซต์สาริกานะครับ ดอท โค นะครับเขาบอกว่า มีผลการศึกษานะครับปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการตัดสินใจในการย้ายฐานการผลิตของผู้ประกอบการนะจำนวนมากกว่าสองร้อยคน นะครับโดยแบ่งเป็นผู้ประกอบการสองส่วนนะครับหนึ่งคือผู้ประกอบการไทยที่มีฐานการผลิตในประเทศนะครับร้อยละเจ็ดสิบ ก็สมมุติถ้าเกิดมีสิบที่ก็จะมีอยู่เจ็ดที่เนี่ยอยู่ในประเทศไทย นะครับแล้วก็มีผู้ประกอบการต่างชาติ ที่มีฐานการผลิตในประเทศไทยร้อยละสามสิบนะสมมุติว่าเขาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับก็จะมีอ่าสิบ สิบโรงใช่ไหมฮะก็จะมีอยู่ไทยสามโรงก็คือเจ็ดสิบ สามสิบนะครับสลับกัน นะครับของศูนย์การศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้านะครับเขาก็ออกมาเปิดเผยตัวเลขทิศทางการลงทุนของประเทศไทยนะที่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปนะครับเนื่องจากสถานการณ์ระบาดโควิดนะครับ ที่ทำให้ปัจจัยเรื่องสุขภาพเนี่ยจากสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญนะครับหรือว่าอยู่อันดับท้ายๆเลยอันดับสิบ สิบเอ็ดประมาณนี้ นะครับขยับขึ้นมานะมาอยู่ตอนนี้อันดับสี่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยการลงทุนเนี่ยที่เขาจะย้ายการฐานการผลิตไปที่ไหนเนี่ยเขาก็จะมีปัจจัยของเรื่องสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าการย้ายฐานการลงทุนและย้ายฐานย้ายฐานการผลิตเนี่ย ก็จะมี expat นะครับหรือว่าผู้บริหารต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำงานด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ก็คืออยู่ในเรดาร์นะครับอุตสาหกรรมไหนบ้างนะครับอันนี้ลองฟังเบิกเนตรเบิกหูดีๆนะครับว่ามีอุตสาหกรรมอะไรบ้างที่จะย้ายเข้ามาแล้วให้เราลองดูนะครับว่าใน Ecosystem นะครับหรือว่า ระบบนิเวศของอุตสาหกรรมนั้นๆเนี่ยมันจะทำให้ ธุรกิจข้างเคียงเนี่ยมีอะไรเติบโตขึ้นนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้เลยนะครับว่าอุตสาหกรรมส่งออกนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมที่เป็นการท่องเที่ยวเนี่ย อุตสาหกรรมธุรกิจข้างเคียงเนี่ยก็ได้รับผลกระทบอย่างเช่นพอคนมาเที่ยวโรงแรมไม่ได้ก็ไม่มี การเช่ารถยนต์พอไม่มีการเช่ารถยนต์นะครับก็จะไม่มีการกินอาหาร อยู่ที่ รอบๆนะครับการท่องเที่ยวในพื้นที่ในท้องถิ่นเนี่ยก็หายไปนะนี่คือตัวอย่างของ ตัวตัว Ecosystem นะครับ ทีนี้อุตสาหกรรมที่จะได้รับอานิสงส์นะครับก็มีอย่างเช่นอุตสาหกรรมที่เป็นผลิตชิ้นส่วนนะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ต้องบอกว่ามันก็ย้ายมาจากประเทศจีนนะครับแล้วก็อย่างของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยตอนนี้เขาก็มีการพูดคุยกันอยู่นะครับว่ามีโอกาสที่จะย้ายฐานการผลิตเนี่ยมาที่ประเทศไทยแล้วก็เวียดนามด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่เคยผลิตที่อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นไต้หวันที่เมืองจีนหรือว่าที่อินเดียเนี่ยก็มีโอกาสที่จะย้ายเข้ามาในประเทศไทย นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ทางด้าน ไอ ที นะ ก็อันนี้ก็ย้ายเข้ามานะเป็นเรื่องปกตินะครับเครื่องใช้สำนักงานเครื่องปรับอากาศฮาร์ดดิสก์นะครับแล้วก็มีถุงมือผลิตยางจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์การผลิตถุงมือยางนะ เยอะมากๆนะครับแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยก็มีบ้างนะแต่ไม่ไม่เยอะเท่าประเทศไทยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าโควิดหลายๆที่เนี่ยที่ต่างประเทศนะครับก็ทำให้มีการต้องปิดโรงงานไปเขาก็เลยต้องการย้ายที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพเครื่องมือทางการแพทย์นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถจัดการกับโควิดได้ดีนะนะตอนนี้นะครับก็เกือบจะร้อยวันแล้วนะครับที่ไม่มีผู้ติดเชื้อจากภายในประเทศนะครับแล้วก็แรงงานมีคุณภาพมีความรู้มีฝีมือมีทักษะละกันแต่ว่าตัวค่าตัวค่าแรงเนี่ยก็ไม่ได้ถูกนะครับถ้าเทียบกับเวียดนามแล้วก็ประเทศพื้นบ้านประเทศข้างเคียงนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ ก็มีผู้ประกอบการนะครับที่วางแผนที่จะย้ายเข้ามานะครับแล้วก็กำลังศึกษาความเป็นไปได้อยู่อย่างของผู้ประกอบการจีนนะก็เป็นเกี่ยวกับการผลิตถุงถุงมือยางนะครับก็ที่เมื่อกี้ผมบอกไปว่าโรงงานเนี่ยมีการติดเชื้อกันก็คือเป็นโรงงานที่ผลิตถุงมือยางเนี่ยแหละนะครับผู้ประกอบการญี่ปุ่นก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเครื่องมือทางการแพทย์นะครับแล้วก็แต่เอาจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีผลกระทบอยู่แล้วในอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับอย่างที่ผมบอกว่าพอไม่มีการท่องเที่ยวนะครับฝรั่งมาเมืองไทยก็ต้องกินอาหาร อาหารทะเลนะครับเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมที่มันเป็นเกี่ยวกับอาหารทะเลแช่แข็งนะครับเครื่องนุ่งห่มสิ่งทอเครื่องจักรกลเครื่องแปรรูปพวกนี้เนี่ยก็ ประเทศไทยเนี่ยต้องการที่จะย้ายไปเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่าต้นทุนค่าแรงในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างแพงนะเพราะนั้นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่เคยอยู่ในประเทศไทยแล้วมีผลกระทบนะครับก็ทางประเทศไทยเนี่ยก็กำลังมองหานะครับว่าเอ๊ะประเทศพื้นประเทศข้างเคียงนะอย่างเช่นเวียดนามเนี่ยสามารถที่จะย้ายไปได้ไหมหรือว่าอย่างเช่นประเทศพม่านะครับเมียนมาของเราเนี่ยจะย้ายไปได้ไหมอย่างเมียนมาก็จะมีโอกาส ย้ายตัวพวกเครื่องสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มนะครับอาหารทะเลแช่แข็งแล้วก็เวียดนามเนี่ยก็จะเป็นพวกอาหารทะเลอาหารแปรรูปนะครับของกินของ snack เช่นเดียวกัน นะทีนี้ทางด้านรองศาสตราจารย์นะครับดอกเตอร์อัจพิสารวานิชนะผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้านะครับเขาก็บอกว่าประเทศไทยอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยควรจะต้องผลักดันนโยบายนะครับ อุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงมือยางผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพเครื่องมือเครื่องมือทางการแพทย์นะรวมถึง การรักษาด้วยละกันก็อยากจะให้พัฒนาเทคโนโลยีต่างๆนะครับอย่างเช่นธุรกิจ Machine Learning นะครับตัว Artificial Intelligence เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมนะครับของผู้บริโภคผู้ป่วย นะครับที่มีความเกี่ยวข้องทางด้านสุขภาพหรือทางการแพทย์นะเพื่อตอบสนองความต้องการอย่างถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีโอกาสได้ไปโรงพยาบาลนะครับในเครือ บี ดี เอ็ม เอส นะครับเราก็จะรู้เลยว่าโรงพยาบาลเหล่านี้เนี่ยก็จะมีแขกนะครับที่มาจากตะวันออกกลางนะครับมีแขกมาจากต่างมีมีชาวต่างชาติที่เข้ามารักษาในประเทศไทยนะก็โรงแรมโรงพยาบาลเนี่ยเหมือนกับโรงแรมเลยทีเดียวนะครับมีล็อบบี้มีเปียโน มี Starbucks โอ้โหบริการดีมากๆนะครับคือเป็นเหมือนโรงแรมละกันนะครับก็ต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวเนี่ยในประเทศไทยถูกมากอย่างเพื่อนผมเนี่ยก็อยู่ออสเตรเลียทำฟันทีนึงเนี่ยก็หลายหมื่นบาทนะครับ บางคนเนี่ยเขาใช้วิธีอย่างนี้ใช้วิธีในการเก็บเงินนะครับแล้วก็มาเที่ยวในประเทศไทยแล้วก็ทำฟันไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมทางการแพทย์เนี่ยมาแน่นอนนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ปลอดภัยนะครับแต่ว่าก็ต้องต้องดูนโยบายก่อนว่าเรื่องของการกักตัวที่จะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยต่อไปจะมีการผ่อนปลนแค่ไหนนะครับอย่างตัว Travel Bubble นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราชูว่าเป็น Travel เอ่อชูว่าเป็น Medical Hub เนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันมีวิธีทางแก้ไขแหละนะครับ โอเคเนาะเพราะนั้นอุตสาหกรรมทางการแพทย์เนี่ยมาแรงนะครับก็ในช่วงหกเดือนแรกนะครับมีตัวชี้วัดคืออะไรบ้างก็ ในช่วงหกเดือนแรกเนี่ยก็มีคนนะครับมาขอรับการส่งเสริมการลงทุนจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI นะครับทั้งสิ้นเจ็ดร้อยห้าสิบสี่โครงการนะเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วที่มีอยู่แค่เจ็ดร้อยสามโครงการนะนับตั้งแต่ระยะเวลาตั้งแต่มกราคมจนถึงมิถุนายนนะก็คือเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะครับมูลค่าของการลงทุนเนี่ย ถ้ามีการลงทุนจริงก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะครับนี่คือเป็นตัวเลขที่ขอมา แต่ว่ายังไม่ได้มีการลงทุนจริงนะอันนี้คือต้องอ่าอยู่ในช่วงของการก็จะมีเป็นเฟสเฟสนะครับเฟสขอการลงทุน เฟสอนุมัตินะครับแล้วก็เริ่มการลงมือปฏิบัติการในการลงทุนนะครับ ก็ มีตัวเลขนะครับที่น่าสนใจนะเพราะนั้นจำนวนโครงการเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่ามูลค่ารวมเนี่ยลดลงเล็กน้อยนะครับ ก็ น่ามันถามว่ามันน่าสนใจตรงไหนนะครับมันมีอุตสาหกรรมส่วนใหญ่นะครับที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดโครงการมีมูลค่าการลงทุนรวมเนี่ยอยู่ประมาณ แปดหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับก็คิดเป็นครึ่งหนึ่งของมูลค่าการรับขอรับการส่งเสริมทั้งหมดนะครับซึ่งอุตสาหกรรมพวกนี้นะครับที่มาขอลงทุนเนี่ยที่คิดเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นอุตสาหกรรมทางด้านการแพทย์นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทรนด์นะครับที่มาอย่างตัวผมเองเนี่ยก็ มีสนใจเหมือนกันนะครับก็เป็นธุรกิจจากประเทศฮ่องกง นะก็กำลังสนใจกำลังเล็งอยู่ว่าจะเอาเข้ามาขยายในประเทศไทยดีไหมกำลังศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันอยู่นะครับก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมนี้มานะเราถ้าเราเป็นแรงงานเราต้องเตรียมตัวเลยนะครับถ้าใครทำการตลาดก็เออดูซิว่าทำการตลาดทางด้านการแพทย์เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงศึกษาหาความรู้ถ้าใครเป็นบุคลากรทางด้านการแพทย์อ่ะก็ลองเล็งดูนะครับว่ามันจะไปทางเวไหนนะครับ โอเคเนาะอ่าอย่างคุณของคุณดวงใจนะครับเลขาธิการกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ นะครับก็ ต้องบอกว่า คน ท่านก็บอกว่านักลงทุนรายใหม่เนี่ยสนใจขอขอขอรับการส่งเสริมนะจริงๆการขอการส่งเสริมการลงทุนเนี่ยก็เมื่อเอาเงินเข้ามาเนี่ยก็จะไม่เสียภาษีนะครับเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งอันนี้ผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับว่าเป็นระยะเวลากี่ปีอย่างเช่นเวลาซื้อเครื่องจักรเข้ามาปกติมันจะต้องเสียภาษีสรรพสามิตอ่าขอโทษทีเสียภาษีศุลกากรเข้ามาก็ได้รับการยกเว้นด้วยเช่นเดียวกันกำไรที่ได้จากการขอส่งการส่งเสริมการลงทุนเนี่ยก็จะได้รับการยกเว้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็น่าสนใจนะทีนี้หกเดือนแรกเนี่ยก็มีแบ่งอุตสาหกรรมห้าอันดับนะครับอยากให้พวกเราฟังดีๆนะห้าอันดับแรกนะครับก็คืออุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ มีมูลค่า สองหมื่นแปดพัน ล้าน อุตสาหกรรมเกษตรและแปรรูปอาหารอันนี้ก็คือ เอ่อต้องบอกว่าไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าอาหาร หนึ่งหมื่น ห้าพันสามร้อย ล้านเมื่อกี้ สองหมื่นแปดพัน นะครับอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนนะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านนะครับอุตสาหกรรมการแพทย์ หนึ่งหมื่นสามพัน นี่ไม่น้อยนะครับพอๆกับอุตสาหกรรม ยานยนต์เลย แล้วก็ปิโตรเคมีแล้วก็เคมีภัณฑ์เนี่ย สี่พันสามร้อย ล้านก็จะเล็กที่สุดนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็มาจริงๆมาอยู่แล้วบ้านเราก็เป็นฮับอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวที่น่าสนใจมากๆเนี่ยก็คือตัวเกษตรนะครับแล้วก็อาหารแปรรูปแล้วก็ อุตสาหกรรมทางการแพทย์ที่ตัวเลขเนี่ยเบียดเบียดกันมาเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ลองมาดูนะครับว่า ตลาดต่างประเทศเป็นยังไงบ้างอ่ะอย่างตัวฮ่องกงนะครับเขาต้องการที่จะย้ายฐานจิวเวลรี่เข้ามาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ฮ่องกงก็เขาเรียกว่ามีความวุ่นวายแล้วกันทางการเมืองนะครับแล้วก็คนที่มีตังค์เนี่ยก็อยากจะย้ายเงินออกมานะครับก็ประเทศไทยก็ได้รับอานิสงส์นะครับในกลุ่มธุรกิจที่เป็นพวกเครื่องประดับเครื่องจิวเวลรี่นะครับเพราะว่า คนไทยมีความประณีตและกันสามารถลอกลอกเลียนแบบได้ยากนะครับแล้วก็อยู่ในชัยภูมิที่ดีที่สามารถทำ distribution logistics เนี่ยไปยังใน Southeast Asia ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้เป็นข่าวที่ได้จากคุณชนันพัฒน์นะครับพิสารอภิพงศ์ผู้อำนวยการอาวุโสนะสำนักส่งเสริมการค้าในต่างประเทศที่ฮ่องกงนะครับก็อันนี้ก็มีดูตัวเลขกันมาแล้วนะก็น่าสนใจทีเดียวทีนี้ก็นี่เป็นภาพรวมของการลงทุนนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงมาทางด้าน medical เพิ่มขึ้นมาทางด้านอาหารเพิ่มขึ้นนะครับก็ให้พวกเราเนี่ยลองเข้าไปดูซิว่าเราสามารถที่จะ เอาธุรกิจนะครับเราเอาอุตสาหกรรมที่กำลังอยู่ในช่วงที่มีโอกาสที่จะเป็นขาขึ้นเนี่ยเราจะทำตัวยังไงที่จะสามารถเข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ได้ถึงแม้แม้กระทั่งตัวผมละกันอยู่อยู่ส่วนที่เป็น e-commerce ดิจิตอลนะครับอยู่ส่วนที่เป็น อ่า business consulting นะก็ยังจะกระโดดไปทำ medical ได้เลยนะครับจะกระโดดไปทำพวก machine learning เหมือนกันนะเพราะนั้นแล้วเนี่ยอยากให้พวกเรานะครับลองดูซิว่า มีโอกาสอะไรบ้างนะครับถ้าใครมีความสามารถแต่อาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ก็มองหาโอกาสว่าสามารถ partnership ได้ไหมนะครับก็สำหรับผมนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมพอณสิทธิ์นะครับจากรายการ InsightDaily ก็ช่วยทุกคนตัดสินใจได้ดีขึ้นในการทำธุรกิจทุกๆวันวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับสวัสดีครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวผมอ่ะมีจุดเด่นอะไร ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี
เราสามารถเป็นได้มากกว่านี้ค่ะ แต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างมันติดอยู่อย่างเงี้ย
มีล็อกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราค้าขายไม่ได้
เฮ้ยเราช้าไปปะวะ
อยากจะขึ้นไปอีกขั้นนึงอะแต่ไม่รู้จะไปยังไง
ที่ชัดเจนเลยก็คือลูกค้าครับพอเรามาเรียนอีกสองวันเนี่ยเราย่อยลูกค้าได้มากขึ้นแบ่งกลุ่มประเภทลูกค้าได้มากขึ้นเนี่ยเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาอะแล้วมันเป็นประโยชน์กับธุรกิจเราด้วย
ไปโฟกัสในสิ่งที่เราเก่งอยู่แล้วให้มันเก่งขึ้นไปอีก
อะไรที่เราทำได้ดีแล้วเราพัฒนาไปได้เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
พอเห็นโอกาสที่จะทำเงินหรือว่าพัฒนาความเก่งของตัวเองอะให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นไปอีก เพื่อที่เราจะได้ดึงจุดแข็งของตัวเองออกมาใช้ได้ เพื่อที่จะได้เพิ่มประสิทธิภาพของตัวเอง เพิ่มศักยภาพตัวเอง เพื่อที่จะได้ทำเงินได้มากขึ้นด้วยค่ะ
เขาเรียกว่ามันมีแผนที่ที่จะทำให้ผมเนี่ยจะก้าวไปถึงจุดนั้นผมไม่ต้องลังเลเลยครับเพราะว่าผม confirm แล้วมันเป็นศาสตร์ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเร็ว
จริงๆแล้วมันเป็นคอร์สที่คุ้มมากเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นคอร์สที่ว่าแบบเหมือนไม่ได้เรียนในโรงเรียนหรือในมหาลัยอย่างเงี้ย
แทบจะทุกคนเลยนะเหมาะมากๆที่จะต้องมาเรียนคลาสนี้บอกเลยว่าเป็นคลาสที่ถ้ายังไม่มาเรียนตายไม่ได้
ตัดสินใจถูกล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยที่ได้มาเรียนและเป็นส่วนหนึ่งในคอร์สสัมมนาครั้งนี้ค่ะ
ความสำเร็จอะมันไม่รอแล้วอะ
ยิ่งคิดนานยิ่งลังเลนานเนี่ยโอกาสที่จะทำกำไรหรือทำรายได้กลับเข้ามาหาตัวเราอ่ะมันก็ช้าไปเท่านั้น